เดี๋ยวหนูส่งให้
สวัสดีนะคะทุกท่านเลยนะคะต้อนรับเข้าสู่บูธกิจกรรมจากโรงรับจำนำ Easy Money นั่นเองนะคะ วันนี้บอกได้เลยว่าพิเศษมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่บอกว่า รอต้อนรับนะคะซุปตาน่ารักมากๆวันนี้รอเราอยู่แล้วหลังเวทีด้านนี้นะคะ สามารถเรียนเชิญได้เลยสำหรับท่านผู้มีเกียรตินะคะ ที่กำลังเดินอยู่ในงาน Money Expo สองพันยี่สิบสาม แห่งนี้นะคะ เราคือโรงรับจำนำ Easy Money นะคะ สถาบันสินเชื่อทางเลือกอันดับหนึ่งที่คนไทยนึกถึงนั่นเองนะคะ วันนี้สำหรับแฟนๆที่บอกว่ากำลังจะรอเจอน้องเข้มนะคะ บอกก่อนเลยว่าช่วงท้ายนี้เรามีแจกของรางวัลกันด้วยอ่าเป็นสมาร์ทโฟน ด้านหลังได้ยินแล้วเชิญได้เลยนะคะ ที่บริเวณเสาหมายเลข สามสิบ นะคะ จาก Easy Money เงินง่ายได้ชัวร์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ภายในงานนี้นะคะ Easy Money เราจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆเลยนะคะ มาพร้อมกับสินค้าแบรนด์เนมมือสองของแท้ด้วยนะคะ พร้อมกับซุปตานะคะ บอกเลยว่า สาวๆพร้อมไหมคะวันนี้ ไม่ได้ยินเลย พร้อมไหมคะ เอาละค่ะ ต้อนรับเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ น้องเข้มนะวันนี้ แฟนคลับมารอเยอะมาก
ครับผม
มารอกันตั้งแต่กี่โมงคะวันนี้ ตีห้าหรือเที่ยง เที่ยง
เที่ยงของวันพฤหัส เพราะว่าเขาจัดมาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาแล้วนะคะ
อืม พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะบูธของเราจัดแสดงตั้งแต่ สิบ โมงค่ะ
ครับผม
จนถึง สองทุ่มเลยค่ะน้องเข้มอืม
อืม เหมือนเหมือนยกสาขามาวางไว้ตรงนี้เลยนะ
จริงบอกเลยว่าของเยอะมากและที่สำคัญคือราคาดีด้วยนะคะ
ของเคิร์ ครับผมเหมือนเหมือนอยู่ในสาขา อืม
มีโปรโมชั่นด้วยสำหรับท่านที่บอกว่าสนใจเป็นของแบรนด์เนมต่างๆ
ครับผม
หรือว่าเครื่องประดับเพชรพลอยค่ะลดกันไปเลย
มีครบเลย
ใช่
ทุกแบรนด์นะครับ
นอกจากนี้แล้วซื้อของที่ Easy Money เนี่ยคุ้มมากๆเพราะว่าถ้าซื้อพวกเพชรพลอยเครื่องประดับต่างๆเนี่ย
ครับผม ครับ
ซื้อไปแล้วการันตี
อ่า
การันตีราคาให้เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเข้มตลอดอายุการใช้งานเลย
ครับผม อืม
สามารถไปได้ทุกสาขาของ Easy Money เลยนั่นเองนะคะ
ครับ
วันนี้เดินภายในงานแล้วเข้มรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ Easy Money Expo เนี่ยจัดมาแล้วสองครั้ง
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งผมเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกนะครับผมแล้วก็เพิ่งเคยได้มาเดินดูข้างในด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของบูธเนี่ยก็สวยงามมากๆอย่างที่บอกว่าเหมือนยกสาขามาตั้งไว้ที่นี่เลยเพราะว่าไปทุกๆสาขาความสะอาดความเรียบร้อยแล้วก็การบริการก็ดีแบบนี้เลยนะครับทุกๆที่เลย
ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะสำหรับท่านที่บอกว่ามาภายในงานนี้อยากจะเอ่อรู้ว่าทรัพย์ที่มีอยู่มีราคาประมาณเท่าไหร่ก็มาสอบถามได้นะคะ
ครับผม อ่า
ที่บูธกิจกรรมของเรา
ครับผม
เรามาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญค่ะ ที่มีความรู้เลยเกี่ยวกับทรัพย์นะคะ
อืม ถือว่าใครที่ดูไลฟ์สดต่างๆนะครับผมแล้วอยากรู้ว่าทรัพย์สินของท่านเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้นี่ในเว็บไซต์ของ
อ่า ค่ะ ค่ะ ต้อง
Easy Money ได้ด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะที่ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท easy money ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ
อืมหรือว่าง่ายกว่านั้นอีกก็จะมีแอปพลิเคชันด้วย
ใช่ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้เนี่ยสามารถไปช้อปปิ้งของได้ด้วยน้องเข้ม
อืมเลือกดูได้เลย
ได้ มีค่ะ
มีของแน่นอน
มีทองคำฟรีค่ากำเนิด
ครับผม
อืม แล้วเฉพาะในงานนี้นะคะเข้ม
ครับ
ลดกันไปเลยบาทละหนึ่งร้อยด้วยนะคะสำหรับท่านที่บอกว่าอยากจะสะสมพวกทองเนาะเพราะว่ามันเป็นของที่มีมูลค่า
อ่า ครับ
มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับผม ครับผม
เพราะฉะนั้นเหมาะมากๆเลย แล้วสำหรับการเป็น brand ambassador ให้กับ Easy Money ของเราเนี่ยค่ะ
ครับผม
เข้าสู่ปีที่สามแล้วเข้ม
ปีที่สามแล้วซึ่ง
ใช่เป็นยังไงบ้าง
Easy Money เนี่ยเติบโตเร็วมากๆนะครับตั้งแต่ปีแรกเนี่ยเข้มจำได้ว่าตอนตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบสี่สาขา
ใช่ค่ะ
แต่พอมารู้ตัวอีกทีคือเวลาเข้มขับรถไปต่างจังหวัดหรือว่าไปที่ไหนก็แล้วแต่เข้มก็จะเจอป้ายตัวเอง
ค่ะ
ตากแดดเริ่มซีดแล้วนะฮะทั้งแดดทั้งฝน
เปลี่ยนหน่อย
ครับผม
ค่ะ
เจอบ่อยมากเจอบ่อยมากๆตอนนี้สามสิบเอ็ดจังหวัด
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีมีทั้งหมดเลยนะครับผมณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณแปดสิบหกสาขา
ค่ะ แปดสิบหกสาใช่ค่ะ แปดสิบหกสาขา
คือการเติบโตของ Easy Money เติบโตเร็วมากๆนี่คือ เอ่อตัวบ่งบอกว่า เอ่อลูกค้ามั่นใจในโรงรับจำนำ
ต้อง
Easy Money มากๆเลย
ใช่ เพราะว่านอกจากที่เราจะสามารถที่จะประเมินราคาทรัพย์ได้หลากหลายแล้วค่ะ
ครับผม
เรายังมีในส่วนของการช้อปปิ้งด้วยนะคะ
อืม แล้วจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะมาเนี่ย เราคือระบบไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากเลยฮะ
ค่ะ ใช้แค่
เพียงแค่บัตรประชาชนหนึ่งใบเดินเข้ามาเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยคอยให้คำแนะนำนะครับผมบัตรประชาชนหนึ่งใบเข้ามาพร้อมกับทรัพย์สินของท่าน
ถูกต้อง ค่ะ ทรัพย์สิน ค่ะ
มาแลกเป็นเงิน
เป็นเงินไปได้เลยนะคะ
อืมตามสโลแกนของ Easy Money เงินง่ายได้ชัวร์จริงๆครับ
ถูกต้องค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วจำนำกับเราแล้วยังสามารถส่งดอกเบี้ยผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยค่ะเข้ม
ครับผม อืม
ชื่อว่าแอปพลิเคชัน Easy Smart นะคะ
อ่า
แอปพลิเคชันนี้สามารถเพิ่มวงเงินต้นก็ได้
อ่า
สมมุติว่ารับวงเงินไปยังไม่เต็มสามารถกดเพิ่มไปได้เลยในแอปนี้
ครับผม อื
หรือช่วงนี้ค่ะ
ม
ธุรกิจดีขึ้น
ครับผม
อยากจะลดวงเงินต้นเพื่อให้ดอกเบี้ยลดลงก็ทำได้ด้วยในแอปพลิเคชันนี้
โอ้โหเสิร์ฟกันดีมากๆเลย
ถูกต้องนะคะ
นะฮะ
ยังไม่พอสามารถที่จะช้อปปิ้งของได้ด้วยอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับผม ครับ
เอาล่ะ วันนี้นอกจากพี่เข้มจะมาแจกของรางวัลต่างๆแล้วเนาะช่วงท้ายยังมีโชว์สุดพิเศษด้วย
ครับผม มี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 โชว์มาให้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมดีๆมีของมาแจกด้วย
ตอนนี้ ใช่ค่ะ
นะครับ
ไม่ว่าจะเป็น
อยากได้ไหมนั่งเงียบกันมากเลย
เงียบเลย
แสดงว่าอิ่มข้าวกันมากเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้กินมา
ฮะ ยังไม่ได้กินข้าวมีอยู่สองอย่างไม่อิ่มก็ง่วงอ่ะ มีใครเป็นลูกค้าของ
อ่ะ
Easy Money บ้างครับในนี้มีไหมฮะ
ยกมือหน่อยได้ไหมคะเคยใช้บริการ Easy Money ไหม
แสดงว่ายังไม่เปิดใจ ลองเปิดใจดูถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ช่วงไหนนอกจากอากาศแล้วเงินในกระเป๋าเริ่มร้อนๆ
ร้อนๆเนอะ
ก็สามารถเข้ามาขอคำปรึกษาได้นะครับผมที่
ค่ะ
Easy Money นะครับผม
เพราะว่าเราบอกได้เลยว่ารับจำนำของหลากหลายมากค่ะเข้มใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะที่สำคัญคือมีสาขาครอบคลุมเยอะมากๆเลยนอกจากนี้แล้วเรายังมีร้านจำหน่ายของมือสองด้วยชื่อว่า
ครับ อ่า ครับผม
Easy Money Shop ค่ะเข้ม
อ่าข้างในมีครบทุกอย่างเลยของมือสอง
มีครบหรูมากถ้าในกรุงเทพไปได้เลยที่เซ็นทรัลพระรามสามค่ะอยู่บริเวณชั้น
อืม
จี ไปได้เลยเปิดทุกวันนะคะ
ครับผม
หน้าตาคือทันสมัยมากๆบอกได้เลยว่าฉีกทุกกฎเลยของของมือสองนะคะ
อ่า แต่ถ้าใครใจร้อนใจร้อนมากๆอยากได้นะเวลานี้
ค่ะ ค่ะตรงนี้ได้เลยค่ะ
เลี้ยวเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าทั้งของแบรนด์เนมนาฬิกาต่างๆมีครบให้ให้ให้เลือกช็อปได้
ค่ะ ครบเลย ที่สำคัญคือเฉพาะงานนี้มีส่วนลดเพิ่มให้ด้วยค่ะเข้ม
อืมยังไงฮะ
เช่นถ้าเกิดว่าคุณช้อปปิ้งเครื่องเอ่อในส่วนของกระเป๋าแบรนด์เนม
ครับผม
นาฬิกานะคะหรือว่าพระเลี่ยมต่างๆนะคะลดเพิ่ม
ครับ อืม
on top ไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้
ปกติไปหน้าสาขาจะไม่ได้ราคานี้
อ่าเพราะ
อ่าเฉพาะในงานนี้เท่านั้น
พิเศษมากๆแล้วพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วใครที่เป็นนักสะสะสมนักช็อปต่างๆที่อยากจะได้ทั้งของแบรนด์เนมของต่างๆที่อยากจะมาประดับตัวเองนะครับผมก็เข้ามาเลือกดูได้
ใช่ ค่ะ
ลดเยอะมากๆในวันนี้
เยอะมาก
แล้วของให้เลือกช็อปก็เยอะเช่นเดียวกัน
ๆเยอะมีของมาเติมใหม่ทุกวันแน่นอนนะคะ
อืม ถ้าเกิดตรงนี้ไม่มีเดี๋ยวทีมงานของเราก็จะกลับไปเอามาให้อยากได้รุ่นไหนอยากได้แบบไหนเราจัดหาให้ทุกคนได้หมดครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะถูกต้องค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปเห็นทุกท่านง่วงๆกันแล้ว
ครับผม
เล่นเกมกันดีกว่าไหมคะ
อ่า
อ่าพร้อมไหมคะ
มี มีกิจกรรมร่วมกันหน่อย
เล่นเกมอ่ะด้านนี้บอกพร้อมแล้วด้านหลังพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
ไม่
ไม่พร้อม
พร้อม
พร้อมไหมคะ
พร้อมเนี่ยพร้อมคือพูดออกมาอย่าพร้อมในใจ เราพร้อมออกมาเลย
พร้อมไหมคะ
ไอ้หนู
พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมพร้อม
พร้อม อ่ะ เริ่มต้น นึกถึง Easy Money สีที่เราใส่อยู่ก็รู้ว่าสีอะไร
อ่า
และที่สำคัญนึกถึง Easy Money ต้องนึกถึงเงินด้วย
ครับผม
เงินอะไรที่สีแดงคะ เงินจีน แบงค์ร้อยอ่าใครมีแบงค์ร้อยอยู่ในมือบ้าง ม
อืมี เก็บได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีคุณพี่มีไหม
เราต้องยกทั้งห้านิ้วแม่เรายกนิ้วเดียวขึ้นมาอย่างนี้มันเสี่ยงนะ เราต้องยกทั้งห้านิ้ว โอ้โห มี
อ่ะแบงค์ร้อย
มาเกมเราง่ายๆเลยแล้วก็เราจะมีหมอนแจกด้วยมีหมอนแจกไม่พอเราจะใส่ถุงให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
มีถุงของ Easy Money ด้วย
ค่ะ
มีหมอนถุงใส่ให้ด้วยนะครับผม
ใส่
แล้วก็พร้อมลาย เซ็นของผมอีกนะครับ
เมื่อกี้เพิ่งไปเซ็น
เซ็นมา
สดๆร้อนๆเลยนะคะ
อย่างร้อนๆอืม
เป็นหมอนที่บอกเลยว่าน่านอนมากฟินมากเหมือนมีเข้มนอนอยู่ข้างๆตลอดเวลาเลย
ครับผม ใช่ เคยเอาตั้งไว้หลังตู้แล้วนึกว่าผี
แล้วเป็นไงคะตกใจ
มองกลางคืนเอ๊ะ มันสะท้อนมันสะท้อน เพราะฉะนั้นเอาไปนอนกอดดีกว่า
อ่ะ ใช่ค่ะ รอบนี้สำหรับท่านที่มีแบงค์ร้อยอยู่ในมือยกมือขึ้นเลยนะคะ
อ่า
ใครมีแบงค์ร้อยมากที่สุดค่ะ ตอนนี้ ให้ทีมงานเข้าชาร์จเลยเริ่มต้นสามร้อยค่ะท่านไหนมีร้อยมากกว่านี้ไหมคะสามร้อย
อ่าใคร
สามร้อยสามอันนั้น สี่ร้อยค่ะสี่ร้อยมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะมากกว่านี้ห้าร้อยค่ะ เท่าไหร่
ใคร
พันสี่เทพพันสี่แล้วค่ะ
พันสี่ใครมีไม่พอเข้ามาแลกกับทีมงานเราได้นะ
พันสี่
ก็มาแลกก่อนได้
สามสิบสามใบแล้วค่ะด้านนี้ค่ะเข้มคุณผู้หญิงด้านนี้สามสิบสามใบแบงค์ร้อยสามสิบสามใบตอนนี้มากสุด
พันสี่ สามสิบสามใบ ห้าห้าสิบ
เท่าไหร่คะ
ฮะ ห้าสิบใบ
ห้าสิบใบค่ะ
ห้าสิบใบนะฮะ
สองท่านนะคะที่มีมากที่สุด รางวัลแรกห้าสิบใบมีใครให้มากกว่าห้าสิบใบไหม
มีไหมครับ
บอกว่าไม่ได้ไปกดมาตัว เอ ที เอ็ม เมื่อกี้
อ่า
ด้านหน้าฮอเนี่ย
ไม่ต้องกดเข้ามาแลกในนี้ได้เลย
แลกได้นะคะ
แลกได้เลย
ช้อปปิ้งก็ได้ซื้อของก็ได้ห้าสิบใบ
อืม
ห้าสิบใบครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง
อันนี้เราได้สองรางวัลนะฮะ
สองรางวัล
ได้สองรางวัล
เป็นหมอนนะคะ
มีห้าสิบใบกับสามสิบสามใบ
สามสิบสาม
ยี่สิบใบ
ยี่สิบใบอ๋อ
มีมากกว่ายี่สิบไหมฮะ
มีไหมคะ
ยี่ยี่สิบเจ็ดใบ
เท่าไหร่คะคุณพี่เท่าไหร่คะคุณพี่ด้านหน้า
สาม สามสิบใบ
อย่ารวบรวมกันนะตรงนี้เห็นแวบๆนะมีด้านหลังนะ มีการรวบรวมนะ
ไอ้ตังที่ถูกหวยหายไปไหนหมดอ่ะ
ให้ลูกไปหมดแล้ว
สามสิบใบและห้าสิบใบนะฮะ
โอเคสามสิบใบและห้าสิบใบนะคะ อ่ะคุณพี่ เดี๋ยวเรียนเชิญด้านข้างเวทีนะคะรับของรางวัลจากน้องพริตตี้สาวสวยชุดสีแดงด้านนี้ได้เลยนะคะ
เชิญครับขอบคุณนะครับ เอาเฮ้ยทั้งช่อเลยเหรอแม่
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเชิญถ่ายภาพ ผู้โชคดีสองท่านนะคะ อีกท่านหนึ่งคุณผู้หญิงเชิญได้เลยด้านหน้านี้โอ้โห
นะครับ
มาพร้อมกับช่อดอกไม้ด้วย
นะ
เอาลุกดีๆคุณแม่
โอเค ดีนะที่เล่นดัมมี่มาเนี่ย
ข้อเข่าดีเนาะ
จำค่ะจำต้องเดินเลื่อนมาอีกอ่ะ
เดี๋ยวเชิญด้านบนเวทีได้เลยนะคะผู้โชคดีเชิญเลยนะคะขึ้นขึ้นมาได้เลยนะคะ
เชิญเชิญข้างบนฮะเชิญนะ สวัสดีครับ
คุณคุณผู้ชายด้านนี้เลยนะคะประกบน้องเข้มเลยอ่าทีมงานถ่ายภาพค่ะขยับนิดนึงค่ะด้านนู้นนิดนึง
ต้องให้น้องมาทางนี้เออ
อ่ะหนึ่งสองสามยิ้มค่ะ ท่านี้นะคะท่านี้นะคะ อ่ะสิบสี่เปลี่ยนท่าแค่ไหมคะ โอเคขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณที่ร่วมสนุกนะคะ
มีด้วยครับมีด้วยครับ
เข้มไม่เอาแบงค์ร้อยเข้าไปนะคะของเข้ม
ครับผม ขอบคุณครับอ๋อ
แบงค์ร้อยเอาเก็บไว้เนาะ
กำลังจะตีเนียนหยิบมาเลยเมื่อกี้
กำลังจะตีเนียนหยิบเมื่อกี้
ใช่
ดูมืดไป
ขอบคุณนะครับเฮ้ยเรายังไม่หมดแค่นี้
อ่ะ มีอีก
เรายังมีเกมอีกสองเกมด้วยกันนะครับ
ใช่
เราเพราะว่าเราวันนี้เราอยากแจกของรางวัลมีประมาณสี่สิบกว่าอย่าง
ถูกต้อง อะไรบ้างคะ
หมอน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 แล้วก็หมอน
หมอนหมอนแล้วก็หมอนโอเคขอบคุณค่ะ สำหรับกิจกรรมต่อไป เกมจับผิดภาพนะคะ
อ่า จับผิดยังไงล่ะครับ
สำหรับ ท่านที่บอกว่า ตาดีอ่าเดี๋ยวเราจะมีภาพที่ถูกต้องนะคะทีมงานโชว์ภาพที่ถูกต้องเลยนะคะ
ครับ อืม
ฝากไว้ด้วย Easy Money โรง
นี่คือภาพที่ถูกต้อง
รับจำนำ Easy Money นะคะอัตราดอกเบี้ยลูกค้าใหม่นะคะ
ครับ
ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะ
ครับ
อ่าจำนะคะจำกันได้ไหมคะภาพนี้
จำอยู่ครับจำอยู่ครับ
จำอยู่นะคะไม่ถ่ายภาพนะคะอ่าปิดค่ะ
โอเคพอแล้วครับ
อ่า
พอแล้วพอแล้ว
ขอภาพที่ผิดค่ะ
นี่
ยกมือค่ะขอสองท่าน อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะคะท่านไหนก่อนนะเอามือท่านไหนท่านไหนอ่ะเดี๋ยวทีมงานเอาใหม่ค่ะมือจับหัวไหล่ค่ะ มือจับหัวไหล่ค่ะ
มือจับที่ติ่งหูไว้
น้องเข้มช่วยด้วยนะดูคนไหนไม่จับหัวไหล่นะคนไหนไม่จับหัวไหล่หนึ่งสองยางยางยาง
มา
ยาง อ่ะ จับหัวไหล่นะคะ หนึ่งสองยก
นี่ใคร
ท่านไหนคะ คนไหน
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
อ่ะข้างหน้าเลยด้านหลังค่ะคุณผู้ชายพอสองท่านอ่ะ ท่านแรกก่อนอ่ะท่านแรกก่อน ตรงไหนคะ ศูนย์จุดเก้าเก้า ใช่ไหมคะแล้วตรงไหนอีกคะมีสองจุด จำได้ไหม อ่ะยังจำไม่ได้ตรงไหนคะ ตรงนี้เหรอ
โอ้ยทำไมผมเกรงจังเลยวะ
เป็นอะไร
<laughs> ผมลุ้นมากเลยเนี่ย
อ่าอันนี้ก็คืออัตราดอกเบี้ยลูกค้าใหม่นะคะ ศูนย์จุดเก้า ถูกต้องนะคะปรบมือค่ะ ขึ้นภาพเฉลยได้เลยนะคะ จะเป็นในส่วนของ เข้มกอดด้วยเมื่อกี้พี่เห็น
ใช่ใช่ใช่
อ่ะพร้อมไหมคะ อย่าเพิ่งจับก่อนตัวเอง
พักก่อนเดี๋ยวพักก่อน
พักก่อนพักก่อนอ่ะ โชว์ภาพที่ถูกค่ะ
นี่คือภาพที่ถูกดีครับ
ใช่ค่ะ Easy Money นะคะเรามีมาตรฐานในการเก็บรักษาทรัพย์นะคะด้วยมาตรฐาน ไอ เอสโอ
อ่า
นะคะเก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะคะ
เล็งดีๆฮะเล็งดีๆ
เล็งดีๆนะคะบริเวณไหนด้านบนหรือเปล่าด้านล่างหรือเปล่า ปิดค่ะ
เอานะฮะ
เอาละคะพร้อมไหมคะ
จำนะฮะ
ชมนะคะ ขึ้นภาพที่ปิดเลยค่ะ ตรงไหนคะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงอ่า
หรือว่ามันง่ายไปเลย
ง่ายไหม
ง่ายมากเลยมาก
เอาเอาหายสักสิบอันได้ไหมมันจะได้ดูยากหน่อย
โอ้โห อยากแจกเลยค่ะเกม
<laughs> ครับผมอยากให้ฮะอยากแจกอยากแจก
ยังยังยังเอามือจับติ่งหูค่ะรอบนี้พร้อมไหมคะ
จะไปการจะไปตรงโน้น
เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องเล็งขนาดนั้นเลยเหรอครับ พร้อมไหมคะจับติ่งหูนะคะท่านที่พร้อมทีมงานช่วยดูนะคะ
ตรงไหนอ่ะ
ยกค่ะ
โอ้ยใช่
ฝั่งไหน เอาใหม่ จับติ่งหูนะคะพร้อมไหมคะ
อะไรเนี่ย
หนึ่งสองยัง หนึ่ง สองยกค่ะ อ่ะขออนุญาตสุ่มเลยฝั่งนู้นบ้างคุณผู้หญิงอ่ะเชิญเลยนะคะตรงไหนคะ ตรงไหนคะ
ตรงไหนฮะ
อีกแล้วเหรอ
คะรับของได้เลยที่ทีมงานของเรานะคะเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายภาพด้านบนนะคะกับเข้มหัสวีได้เลยนะคะ
โอ้โหครับ
ยืนตรงกลาง
เดี๋ยวเราอีกหนึ่งครั้งครับ
เธอมาทางนี้หน่อย
สวยๆนะคะ
บอกน้องเธอมาทางนี้หน่อยมันมืด
เดี๋ยวเราไปหาสุดท้าย
อ่ะคุณพี่ผู้ชาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญครับ
ชายเธอ
อ่ะเดี๋ยวคุณพี่ผู้ชายขอคุณพี่ผู้หญิงอีกท่านหนึ่งอีกด้านขออีกภาพหนึ่งนะ คะอ่ะพี่ก็อย่าพึ่งนะคะคุณผู้ชายขึ้นมาได้เลยค่ะ
ได้เลยครับผมพร้อมกันได้เลยครับ
พร้อมกันได้เลยนะคะสองท่านนะคะ
ผ่านแล้ว ผ่านแล้วข้อข้อสุดท้ายแล้ว เป็นอยู่
หนึ่งสอง สามยิ้มค่ะ
สุดท้ายพี่ครับ
โอเคไหมคะทีมงาน โอเคนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณนะคะ
บ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
บอกแล้วว่า Easy Money เนี่ยนะคะ เรามีมาตรฐานในการเก็บรักษาทรัพย์ด้วยนะคะด้วยมาตรฐาน
อืม ครับผม
ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะ
มี
อื
คะการันตีได้เลย
ครับพี่
ม
ขอระวังยังอยู่
ว่าทรัพย์ของท่าน เมื่อนำมาฝากหรือจำนำที่เราแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่เดี๋ยวมีจ่าเอก
ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของ
วันมาวันกลับไม่ต้องเป็นห่วง
อยู่กับเราก่อนเดี๋ยวมีจ่าเอก
ครับผม
สภาพเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
มายังไงกลับอย่างนั้น
ถูกต้อง
อาจจะดูแลให้ดูใหม่กว่าเดิมด้วยซ้ำ
ถูกต้องใช่ค่ะ
ครับเพราะว่าเรามีโรงเก็บที่ดี
เพราะว่า ผู้เชี่ยวชาญ ถูกต้อง
มากๆนะครับผมสำหรับทรัพย์สินต่างๆของทุกท่านที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนจากทรัพย์เป็นเงินนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะสำหรับเกมต่อไป
เขียนต่อไปดิ
มีอีกหนึ่งเกม
มีอีกหนึ่งเกม
ครับผมอ่ะ
ได้
เป็น
ผมขยับรอเลย
ไม่ไม่ไม่ต้องขยับเกมนี้ต้องอาศัยเข้มและ
อ่ะ มา
สำหรับเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยมีบางคนรู้จักแล้วก็ไม่รู้จัก Easy Money เราอยากรู้ว่าตอนนี้
ครับ
เรารู้จักกันดีพอหรือยัง
อ่า
รู้จักกันดีพอหรือยังโดยการเป็นเกมตอบคำถามดีกว่า
ครับผม
ได้
ง่าย ๆ เกี่ยวกับน้องเข้มเลย
อ่า
ได้
ไหน ๆ มากันขนาดนี้แล้ว
ครับ
แล้ว
เชื่อว่า ตอบได้แน่นอนขอสามคำถาม
ได้แน่นอน สามคำถาม
ฟังดีๆครับ
พร้อมไหมคะเข้ม
จากเข้มเองใช่ไหม
จากเข้มเองใช่
พร้อมนะครับพร้อมแล้วครับคำถามมาแล้ว
โอเคสามคำถามจากเข้มนะครับ
อ่ะท่านนี้บอกพร้อมแล้ว
ผมว่าพี่ต้องมีพายกระซิบแน่ๆเลยเนี่ย พี่มั่นใจทุกเกมเลย มา
กดด้วยนะ
เกมนี้สามคำถามจากผมเลยครับ
เริ่มคำถามแรกก่อนเลยค่ะ
คำถามแรกนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ เข้มมีละครอยู่กี่เรื่องชื่ออะไรบ้างครับ
อย่าเพิ่งยกนะคะ เอาแล้ว โอ๊ต
มันง่ายเหรอมันทำไมดูคำถามผมกระจอกจังเลย มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ก็บอกแล้วว่าแฟนตัวจริงวันนี้ที่มาเนี่ย
มา เอายัง ละครผมมีกี่เรื่องมีเรื่องอะไรบ้าง
พร้อมครับพร้อม
อ่าท่านไหนทราบค่ะยกเลยค่ะ คนไหนดีคะเข้มให้น้องเข้มเลือกเลย
นะ ผมจะโยนความหนักใจ
ให้
ให้พี่
โอเค เยี่ยมเลยนะคะ
<laughs> ครับผม
อ่ะคุณผู้หญิงด้านหน้าค่ะ
เดี๋ยวรอก่อน
อย่าครับผมกำลังถ่ายทำอยู่ณตอนนี้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
ณตอนนี้
เฮ้ย
ลงไปรับเลย
โอ้ยร้อนเลย เฮ้ยกำลังจะเดินลงมาแซวว่าไปขโมยอะไรของใครมาเนี่ย
ค่ะ
มันคืออะไร
อันนี้เป็นของรางวัลพรีเมียมจาก Easy Money ค่ะ อันนี้มีรูปหน้าน้องเข้มด้วยนะคะ ข้างในจะเป็นกระดาษทิชชู่นะคะ
อ่า
ช่วยซับให้น้องหน่อย
ผมผมจะผมยังไม่กลับมาเลยตอนนี้ หัวใจผมหายแวบเลย
ยังอยู่กับเรา อันนี้เป็นของรางวัลนะคะสำหรับท่านที่บอกว่าอยากจะได้ของทิชชู่แบบนี้นะคะ เชิญได้เลยนะคะ ที่บูธของเราสามารถสแกนนะคะ ร่วมลุ้นได้เลย
ได้เลย
อ่ะ โอ้โห ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีมูลค่าตอนที่ผมไม่อยู่จากโลกนี้แล้ว
ไม่ยังอยู่กับเราสิ
เราเราเราเลี้ยงเป็นรุ่นรุ่น
อยู่กับเราตอน
เหมือนของขลังเหมือนของขลังเหมือนของขลัง
อ่ะคุณพี่คำตอบด้านหน้าเลยค่ะตรงนี้เลยมั่นใจเนาะ
สองเรื่องค่ะเรื่องลมพัดผ่านดาวกับเมืองแก้ว
สองเรื่อง อ่า
เจ้าตัวอย่าอย่านิ่งดิ
ผมว่ามันง่ายไป
ง่ายไปถูกต้องไหมคะ อ้าว
เอาเรื่องแรกไปอยู่เรื่องสองเอาเรื่องสองไปอยู่เรื่องแรกแล้วจะถูก อ่า
เอาเมืองแก้วกับลมพัดผ่านดาว
อ่าถูกครับถูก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 
ถูกต้องค่ะปรบมือนะคะ
เย
เดี๋ยว้รอถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
คำถามที่สองครับมาคำถามที่สอง
คำถามที่สองคุณพี่รอด้านนี้ก่อนเดี๋ยว
ใช่ไหม ถูกปะ
ถูกไหมคะ
สองคำถามที่สอง
สองสองเรื่องปะพี่
สองเรื่องครับสองเรื่องครับ
ไม่ไม่ไม่
รอขันอยู่รอขันอยู่
อ๋อใช่ป่ะ ออนไปยังยังใช่ป่ะ
อยู่รอขันอยู่
โอเคสองเรื่องครับผม
อ่าเกมค่ะ อีกคำถามหนึ่ง
เป็นอะไรดีพี่
เกี่ยวกับ Easy Money ก็ได้
เกี่ยวกับ Easy Money ก็ได้
ใช่
เอาอย่างนี้เราจะมาทบทวนความจำกันหน่อย
ค่ะ
นะครับเป็นคำถามตั้งแต่
ที่เราพูดมานี่แหละ
เราพูดกันตั้งแต่ต้นเลยนะครับผมว่า
ค่ะ
ปีแรกที่ผมเป็น brand am เนี่ย ตอนนั้น Easy Money มีกี่สาขา และปัจจุบัน Easy Money มีกี่สาขา
มีกี่สาขา
ใครจำได้ ยกมือนี่เป็นไงเจอคำถามนี้เข้าไป
นิ่งครับผม
นิ่งเลย เอาได้เหรอ
ได้ไหมได้ไหม เลขสองหลัก
ห้าสิบสี่ห้าสิบสี่
บอกครับบอกครับ
อ่ะ อ่ะคนไหนคนไหนก่อนอ่ะอ่ะ
ครับ
มา
ครับครับมา
ตอบว่าห้าเป็นสี่ครับผม
เอ๊ะ
ค่ะแล้วตอนตอนนี้ Easy Money มีกี่สาขาคำถามที่สอง
อะไรครับ
ทำไมผมลุ้นจัง
สี่
ได้ไหมฮะ
สี่สาม
ยังไม่ถูกนะฮะ
อ่ะยังไม่ถูกนะคะขอบคุณนะคะด้านไหนคะคุณผู้หญิงค่ะ
ยังไม่ถูกยังไม่ถูก ได้
จะไม่ได้อ่ะ
มา สี่สิบหกกับแปดสิบสี่ ยังไม่ถูกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มาให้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 คุณคุณพี่ตอบ ยังไม่ถูกอีกฮะ
ห้าสิบหก
Google บอก
ยังไม่ถูก Google ก็ยังไม่ชัวร์เท่าผมฮะตอนนี้ ผมชัวร์ก็เยอะฮะ
อ่ะค่ะเอ้าสำหรับคนตอบได้เลย
โอ้ยเรายืนไกลกันมากเลย
พี่
เชิญเชิญด้านในด้วยฮะ
ด้านด้านในเลยค่ะ
บอกบอกครับบอกครับ
ห้าสิบสี่กับ แปดสิบหกถูกต้องค่ะ
นี่
ไอ้คำถาม หนึ่งสุดท้ายแล้วค่ะเข้ม
คำท้ายคำท้าย
อีกคำถาม
อีกคำถาม
คำท้าย
หนึ่ง
หนึ่ง
คำถามมีอยู่ว่า
เอาคำถามอะไรดีอ่ะเอางี้ได้เดี๋ยวพี่ถามให้
ได้ครับ
Easy Money มีแอปพลิเคชันที่สามารถส่งดอกเบี้ยได้ชื่อว่าแอปพลิเคชันอะไรยกมือ
ครับครับครับ Easy Money Thailand ครับผม
ผิดค่ะ
Easy Money Easy Money ครับผม
เออ
ผิดค่ะ
พี่เป็นนักสู้พี่ต้องสู้สู้เขา
ถูกแล้วครับ Easy Smart โรงจำนำ โรงจำนำโรงจำนำครับผมออนไลน์ครับผม
มันยาวไปพี่ย่อลงมาย่อลงมา เลย
Easy Easy Smart ครับ
ค่ะเย้ได้แล้วนะคะเรียนเชิญรับหมอนนะคะแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันณเวทีสามท่านเลยนะคะสำหรับผู้โชคดีนะคะ
อ่า จริง พี่คือนักสู้
เชิญได้เลยขึ้นมาบนเวทีได้เลยทั้งหมดสามท่านนะคะ
เชิญฮะเชิญฮะ ระวังนะครับระวังนะ มา
สามท่านเลยนะคะเชิญขึ้นขึ้นด้านบนเวทีเลยนะคะถ่ายภาพร่วมกันกับ
มา
น้องเข้มหัสวีร์นะคะ brand ambassador ของโรงรับจำนำ
เชิญครับเชิญครับมา
Easy Money สถาบันสินเชื่อทางเลือกอันดับหนึ่งที่คนไทยนึกถึงนะคะ หนึ่งสองสามยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ mini heart ค่ะ mini heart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  โอเคค่ะขอบพระคุณนะคะที่ร่วมสนุกกันนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วถ้าอยากได้รูปต้องไปเอาที่ไหนฮะ
อยากได้รูป
นิ่งเลย
รูปไหนคะนิ่งเลย สามารถไปได้เลยที่เพจ Facebook ของโรงรับจำนำ Easy Money พิมพ์ค้นหานะคะไปได้เลยค่ะในนั้นเราจะมีการลงภาพบรรยากาศงานในวันนี้นะคะเอาเลยค่ะ
Easy Money อืม ครับผม ครับผม
ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับงานดีๆสนุกๆแบบนี้นะคะกับ Easy Money
อ่า นี่ อันนี้จบจะจบแล้วเหรอครับ <laughs> กำลังสนุกกันอยู่เลย
เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เดี๋ยวเราจะไปชมโชว์สุดพิเศษของน้องเข้มนะเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะในส่วนของท่านผู้บริหารนะคะจาก
ครับผม
Easy Money ขึ้นมาร่วมถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ
ครับผม เชิญครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญเลยนะคะ
ขอเชิญสวัสดี
ทีมผู้บริหารนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะ อ่ะก่อนจากการวันนี้เข้มขา เดี๋ยวให้เข้มช่วยฝากผลงาน ตอนนี้มีผลงานอะไรแล้วก็มีช่องทางไหนบ้างที่เราจะติดตามกัน
ครับผม ผลงานของผมนะครับ ตอนนี้ที่กำลังถ่ายทำอยู่มี สองเรื่อง
นะ
ลมพัดผ่านดาว กับเมืองแก้วนะครับฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับหรือว่าใครที่อยากจะเข้าไปดูไลฟ์สไตล์ต่างๆของเข้มนะครับผมก็สามารถเข้าไปติดตามได้ทุกๆช่องทางโซเชียลของเข้มเลยนะครับผมทั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ จี Twitter TikTok Fanpage คนละชื่อกันหมดเลย นะครับฝากติดตามด้วยครับ
มีชื่ออะไรบ้างเข้มหัสวี
ไอ จี หัสวี
ค่ะ
TikTok หัสวี หก
ค่ะ
Twitter หัสวี แล้วก็สองแปดเหรอ หัสวี
อ่า
อ๋อยุ่งยากนะ ครับผมแล้วก็แฟนเพจเข้มภัคพงษ์ไพศาลครับ
โอเค ได้ค่ะยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวให้น้องเข้ม
อืม อืม
พักซับหน้าซับตาดื่มน้ำก่อนสักครู่นะคะ
ครับ ได้เลยฮะ
สำหรับที่เหลือยังไม่ต้องเสียใจแล้วก็อย่าเพิ่งกลับเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนเชิญน้องเข้มไปพักสักครู่เดียวนะคะ
เอ้าอันนี้ไม่แจกแล้วครับ
แจก
โอเคครับ
นี่ไง อยากแจกอย่างเดียวเลยอ่ะน่ารักสุดๆเลยนะ